สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้ก็มากับเจ้าพี่บิ๊กเบิ้มนะครับกับเจ้า Harley Street Glide นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี Special นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สภาพโดยรวมสวยกริบนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับ เครื่องเดิมสีเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คันนี้เคลือบแก้วให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการเคลือบแก้วด้านนะครับสีโทนด้านของของศูนย์จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นการถนอมผิวไว้นะครับ ดูได้นะครับ สีเนียนกริบครับ รถสวยใสนะครับ พร้อมออกทริปเลยนะครับคันนี้ของแต่งมีให้ครบเลยนะครับคันนี้ได้เบาะ Saddlemen นะครับ เอส ดี ซี นะครับ X กับ เอส ดี ซี นะครับ Saddlemen นะครับ เบาะทรงซิ่งนะครับ พร้อมการ์ดเข่านะครับ ขาดเก่าของอัลต้านะครับ พร้อม floorboard ใหญ่นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งหนึ่งสี่แล้วนะครับนี่ Street Glide นะครับ สภาพสวยๆเลย คันนี้มาพร้อมกับเล็บหมีนะครับ แล้วก็ docking นะครับ สามารถเพิ่มเพิ่มกล่องหลังได้นะครับ ตัวนี้ พร้อมกับท่อ Vance and Hines นะครับ เสียงนุ่มๆเลยนะครับเงาทั้งคันนะครับ เคลือบแก้วให้อย่างดีนะครับ ดูสีได้นะครับ ภายในเงากริบเลย เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ มีฝาเปิดฝาถังให้สองดอกนะครับ กุญแจ keyless หนึ่งดอกนะครับ ไมล์สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบกิโลนะเออสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหนึ่งไมล์นะครับ เป็นไมล์นะครับคันนี้นะครับ วิทยุวิทยุใช้ได้ปกตินะครับ เร่งเสียงเนี่ยนะครับ
กับบริษัทสินทรัพย์เนี่ยเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเขายินยอมให้เราไถ่ถอนนะ
ครับ ลองสตาร์ทนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เสียงนุ่มๆเลยนะครับ โอเคนะครับ สนใจไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมาให้บริการนะครับ สวัสดีครับ